สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Infinite Soul Tarot เก้าหกห้า นะคะ วันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งในให้พี่ไพ่เล่าเรื่องนะ เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลยนะคะ โปรดใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ก็ก่อนจะไปรับฟังคำทำนายนะ ก็อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาสมัครสมาชิก การเข้ามากดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดติดตาม หรือว่า Super Thanks ที่ส่งมาให้ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักที่ทุกคนส่งมาให้กำลังใจกันนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าไมค์หรือหลังไมค์นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่เล่าเรื่องเนี่ยวันนี้มีอะไรเกี่ยวกับคุณบ้างนะคะ เรากลับมากับไพ่ยานโลกนะคะ วันนี้เนาะเป็นแรนดอมสั้นๆนะคะ เป็นไพ่เล่าเรื่องเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ วาจารุนแรง วาจารุนแรง แล้วก็สัมผัสนะคะ ของอาถรรพ์ แล้วก็หลักเมืองนะคะ หลักเมืองก็ขึ้นบ่อยนะใบเนี้ย ตามด้วยธาตุน้ำสมบูรณ์นะคะ แล้วก็อำนาจบารมี ต้นไม้มงคลนะคะ แล้วก็ควบคุม ต่อด้วยดวงสมพงษ์นะคะ แล้วก็ใจบุญอีกแล้ว โอเคค่ะทุกคน แล้วใต้สำรับก็เป็นไพ่รูปงามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าใบแรกน้องวาจารุนแรงนะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่ค่อนข้างเข้มแข็งแล้วก็อดทนนะ ไม่ค่อยยอมแพ้กับอะไรง่ายๆนะคะ โดยเฉพาะคำพูดของคนนะ ไม่ว่าชีวิตคุณจะเผชิญกับอุปสรรคหรือว่าความทุกข์อะไรมานะคะ คุณจะไม่ล้มลงง่ายๆนะ แล้วก็ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาด้วยค่ะ คุณมีความเชื่อมั่นว่าความพยายามแล้วก็ความอดทนเนี่ยจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเคยผ่านการอ่า เขาเรียกอะไรกดดันจากคนรอบข้างในเรื่องของคำพูดมานะคะนะแล้วก็ไม่ยอมแพ้ด้วยนะคะ สัมผัสเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่มีจิตสัมผัสแน่นอนค่ะ แล้วก็อาจจะมีเซนส์ที่แรงนะ คุณเป็นคนที่มีวินัยแล้วก็มุ่งมั่นนะคะ โดยเฉพาะเห็นไหมเขาลงเสาเอกเนาะนะคะ แล้วก็สัมผัสไปที่พื้นดินด้วยนะคะ มีความรู้สึกว่า หัวใจของคุณเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะ แล้วก็เป็นคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ สามารถควบคุมตัวเองให้เดินไปตามเส้นทางที่ตัวเองตั้งใจไว้ได้นะ บางทีอาจจะเผชิญกับความยากลำบากบ้าง อาจจะต้องสร้างเนื้อสร้างตัวมาตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยอะ จนคุณมีปัจจุบันนี้ค่ะ ทุกคนเห็นไหมเขาลงเสาเอกเนาะ ก็หมายถึงว่าคุณรู้คุณสัมผัสนะคะ เหมือนบางอย่าง คุณอาจจะมีวิสัยทัศน์ วิชั่น จินตนาการบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองในอนาคตมาแล้วอะ ก่อนที่คุณจะมีทุกวันนี้ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นมันเป็นลักษณะเหมือนการ guideline การชี้นำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ว่าให้คุณโอเคเดินทางนี้ ตั้งตัวแบบนี้ ทำกิจการงานนี้ จนคุณแบบสามารถแบบ สะสมแล้วก็สร้างสิ่งที่คุณทำมาได้จนถึงปัจจุบันนะคะ แล้วก็ของอาถรรพ์เนี่ยมันบ่งบอกถึงพลังงานของคนที่ มีสติแล้วก็หนักแน่นในเรื่องของอารมณ์นะคะ บางทีเนี่ยคุณอาจจะเจอกับความกดดันหรือว่าสถานการณ์ที่มันท้าทายเนาะ แต่มีความรู้สึกว่าคุณสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีค่ะ แล้วก็มีการตัดสินใจที่มีเหตุผลด้วย ไม่ปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบเนี่ยมาควบคุมการกระทำของคุณนะ ไพ่ใบนี้นะคะ เพื่อนๆบางคนนะ คุณอาจจะ มีความรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยยอมให้ความคิดเห็นหรือว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นอะมาทำลายความมั่นใจของคุณ หรือว่ามาขัดขวางเส้นทางของคุณด้วยนะ คุณแบบคุณฟังความคิดเห็นของพวกเขานะ แต่ว่าคุณไม่ได้ให้ความคิดเห็นของเขาอะมาทำลายสิ่งที่คุณตั้งใจทำ คือคุณมีสติต่อเส้นทางของตัวเอง แล้วก็ไม่ปล่อยให้คำพูดลบๆของผู้อื่นมาทำให้คุณเสียสมดุลในชีวิตนะคะ จากหน้าไพ่ทั้งสามใบเนาะ ต่อมานะคะ หลักเมืองเนี่ยมีความรู้สึกถึงความหนักแน่นนะคะ คุณได้เรียนรู้มา จากอดีตนะคะ จากความล้มเหลวหรือว่าความผิดพลาดบางอย่าง คุณไม่ได้มองความล้มเหลวเป็นจุดจบของชีวิตอะ แต่คุณกลับมองว่ามันเป็นบทเรียนที่สำคัญที่ทำให้คุณเนี่ย สามารถเติบโตแล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน คุณไม่ได้กลัวความผิดพลาดเลยนะทุกคน แต่คุณกลับใช้ตรงนี้ค่ะเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองก้าวต่อไปในชีวิตอะ คือแบบมั่นคงสองใบนี้บ่งบอกถึงคนที่ มั่นคงต่อเส้นทางของตัวเอง มั่นคงต่อจิตใจแล้วก็ความรู้สึกของตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณเริ่มต้นมาตั้งแต่ ไม่มีอะไรอะทุกคนสองใบนี้มันให้ฟีลลิ่งแบบนั้นอะจนทุกวันนี้คุณแบบ เหมือนแบบเป็นที่รู้จักของผู้คนนะคะ หรือว่าอยู่ในจุดที่คุณค่อนข้างจะสบายใจในชีวิต หรือว่าคุณรู้สึกว่าโอเคแล้วแหละ บางอย่างมันอาจจะไม่ได้ perfect แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ แต่ก็พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีณปัจจุบันนะคะ ธาตุน้ำสมบูรณ์เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่พึ่งพาตัวเอง แล้วก็รับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเองได้ดีค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์นะ คุณไม่ยอมรับความช่วยเหลือของคนอื่นง่ายๆ แต่บางครั้งเนี่ยก็ยอมรับความช่วยเหลือของผู้อื่นในบางครั้งนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าไม่รับความช่วยเหลือจากใครเลยนะ แต่คุณไม่ได้รอให้ใครมาแก้ปัญหาให้คุณน่ะ คุณเหมือนกับเชื่อมั่นในพลังของตัวเองค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเองด้วยทุกคน คือเป็นคนแบบ โอเค ถ้าตัดสินใจจะทำ ทำ ต่อให้ดีไม่ดีก็ยอมรับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งมันอาจจะมีการวนลูปของบางอย่างที่กลับเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือมีการกลับมาทำซ้ำของบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าคุณควบคุมอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของตัวเองได้ดี เพราะฉะนั้นมันเลยไม่กระทบกระเทือนนะคะ ต่อเป้าหมายแล้วก็เส้นทางในอนาคตของคุณนะ ใบต่อไปนะคะ อำนาจบารมี มีความรู้สึกว่าคุณเป็นที่พึ่งพาให้กับผู้อื่นได้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของหัวใจที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง แล้วก็ ไม่ได้ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆนะ คำว่าหัวใจแข็งแกร่งเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงการปิดกั้นตัวเองจากโลกภายนอกนะคะ แต่มันหมายถึงการที่คุณเนี่ยมีความมั่นคงทางด้านจิตใจ แล้วก็สามารถเป็นที่พึ่งให้กับครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างได้นะ คุณสามารถให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นได้ในเวลาที่เขาต้องการ ไพ่ใบนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็สัมผัสพิเศษเนี่ย แล้วก็ไพ่ใบนี้ใบนี้นะคะ มีความรู้สึกถึงคนที่ แบบมีมีเซนส์น่ะ มีสัมผัสที่ดีอะทุกคน คุณอาจจะเป็นหนึ่งใน lightworker ก็ได้อะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีสัมผัสบางอย่างที่คุณแบบสมมติคุณรู้สึกว่าคนนี้เขาไม่สบายใจหรือมีเรื่องอ่าไม่สบายใจอย่างเงี้ย คุณอาจจะสัมผัสได้โดยที่เขาไม่ต้องบอกคุณน่ะนะคะ แล้วก็มีการถามไถ่ไปว่าแบบโอเคไหม มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรให้ช่วยไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบเขาไม่ต้องเล่าปัญหาแต่คุณสัมผัสได้ก่อนแล้วอะประมาณนั้นนะ ใบต่อไปนะคะ ต้นไม้มงคลนะ ให้ความรู้สึกถึงคนที่ซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็ยึดมั่นในหลักการของตัวเองค่ะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณได้มาในชีวิตตอนนี้มันมาจากการที่คุณแบบได้สะสมความดี ได้สะสมบุญกุศลมานะคะ ทุกคน ต้นไม้มงคลเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ คือทำอะไรก็โอเคแหละ มันไม่ประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าค่อนข้างที่จะดีเลยล่ะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีค่านิยม แล้วก็มีความเชื่อที่มั่นคงนะคะ ไม่ได้ไหลไปตามแบบกระแสของสังคมหรืออะไรอะ แล้วก็ไม่ยอมให้สถานการณ์ภายนอกหรือว่าสิ่งที่มาล่อลวงอะ มาทำให้คุณแบบหลุดจากเส้นทางของตัวเองได้เลยค่ะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องแบบแข็งกระด้างด้วยนะ ไพ่ใบนี้เป็นคนที่แบบเข้มแข็งแต่ไม่ได้แข็งกระด้างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีจุด จุดยืนของตัวเองอย่างมั่นคงแล้วก็อย่างแท้จริงเลยค่ะทุกคนแบบ เหมือนบางอย่างที่คุณทำมามันประสบความสำเร็จแล้วแหละ แต่บางอย่างเหมือนอยากจะทำมันยังไม่เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังไม่สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ ไม่หวั่นไหวต่อเส้นทางของตัวเองนะคะ มีความเชื่อบางอย่างที่ มั่นคงอ่ะ ทุกคนไม่ได้เปลี่ยนใจง่ายๆ คนคนนี้ไม่เปลี่ยนง่ายๆนะคะ ใบต่อไปนะ ควบคุมค่ะ ใบนี้ให้ความรู้สึกถึง ม การที่คุณเข้าใจชีวิตอะ แล้วก็ยอมรับความจริง คุณไม่ได้แบบว่าคาดหวังนะคะ หรือว่าไม่ได้แบบอยากจะให้ทุกอย่างมันเป็นไปแบบที่คุณต้องการอะไรอย่างนี้เนาะ แต่มันเป็นการปรับตัวมากกว่าค่ะ แล้วก็เป็นการยอมรับในสิ่งที่ อ่า เปลี่ยนแปลงได้ โดยที่คุณไม่ได้สูญเสียความหวัง หรือไม่ได้สูญเสียความเป็นตัวเองเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเห็นไหมเนี่ยเขาควบคุมได้เนาะ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ได้คาดหวังอะ แล้ว อ่า มันเกิดการสูญเสียอะ ยกตัวอย่างนะคะ คุณก็ไม่ได้สูญเสียกำลังใจนะทุกคน แต่มันยังเป็นความรู้สึกของคนที่ยังรักษาความเป็นของ อ่า ความเป็นตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความเป็นธรรมชาติของคุณ แล้วคุณก็เข้าใจว่าชีวิตเนี่ยมันมีทั้งขาขึ้นขาลงเนาะ เราไม่สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ด้วยความหวาดกลัว ต่อให้บางทีเราแบบสูญเสียบางอย่าง เราก็ไม่ควรจะกลัวที่จะใช้ชีวิตต่อไปอะไรประมาณนั้นนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นควบคุมเส้นทางของตัวเองได้ดี ควบคุมกำลังใจแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองได้ดีนะคะ ดวงสมพงษ์เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่ อืม คุณอาจจะเจองานที่คุณชอบและที่ที่มันเข้ากับชะตาชีวิตคุณ หรือคุณอาจจะ เจอใครสักคนที่ รู้สึกว่าดวงสมพงษ์กันก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะ ค้นหาทักษะพิเศษบางอย่างที่คุณมีความรู้สึกว่าโอเค อันนี้แหละมันแมทช์กับตัวคุณ คุณจะสามารถทำสิ่งนี้ได้ แล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขที่ได้ทำมันอะไรประมาณนั้นนะคะ คุณมีจิตใจที่แข็งแกร่งนะ แต่ว่าคุณไม่แข็งกระด้างอย่างที่กล่าวไปแล้วอะ มีความอ่อนโยนในตัวนะคะ คุณไม่ได้แบบ คุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณต้องการความเห็นอกเห็นใจจากใครมากมายอะทุกคน แต่ในขณะเดียวกันคุณก็รู้จักวิธีปกป้องหัวใจตัวเองด้วยเช่นกันเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ได้พึ่งพาผู้ใดนะคะ แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นซะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แล้วคุณก็ไม่ให้ตัวเองเนี่ยถูกทำร้ายจากสิ่งที่ไม่ควรค่าแก่การเก็บมาใส่ใจด้วย ค่อนข้างดีนะคะ เพื่อนๆบางคนเจอหนทางของตัวเองแล้วเนี่ยที่เป็นทางที่ใช่ไพ่ใบนี้ดวงสมพงษ์มันหมายถึงว่าคุณเจออะไรบางอย่างที่มันใช่อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางชีวิตหรือว่าอาชีพหน้าที่การงานนะคะ หรือเอ่อใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าโอเคมันมันมันส่งเสริมกันได้อะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ <laughs> ขอโทษด้วยนะน้องหมากรนนะคะ <laughs> ไว้ต่อไปนะใจบุญนะคะทุกคน ไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของคนที่ สะสมบุญบารมีมาแล้วอะก็อย่างที่บอกนะคะ คือ มีจิตใจที่ให้แบบไม่มีประมาณ คำว่าไม่มีประมาณไม่ใช่ว่าแบบคุณให้โดยที่แบบ ไม่เหลืออะไรอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ แต่หมายถึงว่ามีความปรารถนาดีให้แบบไม่มีประมาณหวังนะคะ ให้ผู้อื่นเนี่ยเขารอดพ้นจากความทุกข์ แล้วก็หวังให้ผู้อื่นเขามีชีวิตที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณเป็นคนที่มีหัวใจเข้มแข็งดุจหินผานะทุกคน คือแบบแข็งนอกอ่อนใน อาจจะดูเข้มแข็ง อาจจะดูมีอำนาจบารมีในสายตาผู้คน อาจจะดูเหมือนควบคุมตัวเองได้ แต่ใจเนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยนมากๆเลยนะคะ แล้วคุณไม่ได้รู้สึกว่า ตัวเองมีความอ่อนไหวใดๆเลยอะแต่เป็นคนที่สามารถ ยืนหยัดต่อสู้อุปสรรค แล้วก็ก้าวข้ามผ่านความทุกข์ไปได้โดยที่ไม่เสียตัวตน ไม่เสียความเป็นตัวเอง เป็นเสาหลักให้ตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างได้ดีนะคะ เป็นคนที่โลกอาจจะโยนบททดสอบมานะคะ อย่างเช่นความท้าทายบางอย่าง แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ล้มไปไหน ไม่ได้ล้มเลิกไปไหน ก็ยังยืนหยัดอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ บางสิ่งที่มันเป็นตัวคุณน่ะมันทำให้คุณแบบดูโดดเด่นในเรื่องของการไม่ยอมแพ้อะทุกคนนะคะ ใบต่อไปนะใต้สำรับนะคะ ก็คือรูปงามนะ ไพ่ใบนี้นะทุกคนเห็นไหมผู้ชายเขาส่งแบบพลังไปให้ผู้ชายคนนี้แล้วเหมือนคนนี้เขามีหน้าหน้าทองด้วยนะ ถ้าพูดถึงเรื่องของบุญกุศลเนี่ย คือแบบ ความที่เป็นคนใจดีใจบุญอะแล้วแบบเป็นคนที่มีบุญกุศลหนุนนำอยู่แล้ว อาจจะทำให้คุณดูมีออร่านะคะ อาจจะทำให้เป็นคนที่ ดูแล้วแบบเป็นที่ดึงดูดของผู้คนหรือว่าแม้แต่พลังงานที่เรามองไม่เห็นด้วยก็ได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่แบบทำบุญแล้วก็กรวดน้ำบ่อยๆ คุณก็จะเป็นที่รักของ บางสิ่งบางอย่างที่คุณแบบได้กล่าวแผ่เมตตาให้เขาไปแล้วก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ คุณหนักแน่นคุณอ่อนโยนคุณละมุนน่ะทุกคนแล้วคุณก็แบบ เหมือนกับแบบไม่ว่าชีวิตจะเจอปัญหาหนักแค่ไหนอ่ะคุณก็ไม่เคยบ่นให้ใครฟังเลยอ่ะคือเป็นคนที่เก็บความรู้สึกได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำและตัดสินใจไปแล้วเสมอนะ ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ มีเป้าหมายแล้วก็ไม่เปลี่ยนใจง่ายๆแน่นอนนะ คือทุ่มจนกว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ยึดมั่นในความถูกต้องด้วยนะ เพราะฉะนั้นกลุ่มคนคนนี้นะคะ หรือพลังงานในวันนี้ เป็นคนที่มีคุณค่าแล้วก็มีค่านิยมที่แน่วแน่นะคะ แล้วก็ไม่ยอมลดมาตรฐานของตัวเองเพื่อเอาใจใครด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย รูปงามเนี่ยขอสรุปเลยแล้วกันนะคะ คือแบบ เหมือนคุณสะสมมามากพอแล้วอะทุกคน มันมันเป็นพลังงานที่แบบ วิญญาณเห็นก็ก็รักอะนะคะ เทวดาเห็นก็รักนะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นก็รัก เพราะว่ามันมีการถ่ายทอดพลังบางอย่างนะคะ มาจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เนาะ หรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของคุณเนี่ย ที่คุณแบบเหมือนได้รับการเติมพลังเรื่อยๆ การเติมบุญกุศล การเติมตะเกียงชีวิตของคุณเรื่อยๆ ที่ทำให้คุณนะคะมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วเป็นที่รักของคนรอบข้าง รู้สึกปลอดภัยในตัวเอง แล้วก็มีจิตใจที่พร้อมจะให้แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยจิตใจที่แท้จริงนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนเป็นไพ่เล่าเรื่องสั้นๆวันนี้นะคะ โอเคนะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ แล้วก็ทำสิ่งใดก็ขอให้คุณเนี่ย ราบรื่นประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ขอให้คุณเป็นที่พึ่งของตัวเองได้แบบนี้ตลอดไป แล้วก็เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใครได้อยู่ใกล้คุณก็ขอให้เขาได้พลังงานที่ดีๆ ความอ่อนโยน ความเข้มแข็ง แต่ไม่อ่อนแอของคุณไปด้วยนะคะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะ แรนดอมวันนี้เนาะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ